นี่ไง งานที่ว่าสีม่วงๆเลย
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราเข้า ส่งงานบิวด้วย
เขาไปจอดตรงไหน
อ๋อไม่ลงไปดู
ที่ขายแฟรนไชส์ คือขายระบบ
อ๋อ
ธุรกิจเลยครับ
ค่ะ
แต่เรื่องวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นของบริษัททั้งหมดเป็น three in one ของเราวัตถุดิบเป็นซอง เป็น three in one คือพูดง่ายๆว่า
อืม ค่ะ
ซื้อไปเอาไปตั้งตรงไหนก็ มีรายได้ โดยรวมก็ประมาณนี้
ค่ะ ประกันสามปีเหรอคะ
ใช่ประกันสามปีครับ ทำธุรกิจไหมล่ะ
ก็ก็มีอยู่
End user เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับสำคัญที่สุดก็คือในการที่จะมียางรถยนต์ที่ดีได้เนี่ยมันควรจะต้องมีการประกอบใส่ กับล้อรถยนต์ที่ถูกต้อง
อ่าถูกต้องเพราะว่าไม่งั้นถ้ายางดีแต่ว่าถ้าเผื่อว่าประกอบใส่ล้อรถยนต์ไม่ถูกต้อง
พยางค์ สามพยางค์แบบตรงตัว ลองดูให้ดีทำไมถึงเป็นข้าวหลาม
ตัดหมวกไงตัดทอง
ไม่เอาฉะ ยังไงขออธิบายตั้งแต่รูปแรกคือรูป ข้าวฉลามแล้วก็ไม่เอาฉิงก็คือไม่เอาฉะก็เลยเหลือเพียง
กลุ่มรุฟลาก็จะมีในเรื่องของตัว Summer Fresh ค่ะที่เป็น body lotion เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็น Facial Soap Hand Cream สเปรย์น้ำแร่ค่ะสำหรับในเรื่องของกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรบ้านตมด้วยก็จะเป็นในเรื่องของแชมพูนะคะ แล้วก็ยังมีเป็น body lotion เช่นเดียวกันเป็นทรีทเมนต์นะคะรวมถึงนะคะมียาหอมนะคะ แล้วก็ผงพอกสมุนไพรด้วย แน่นอนค่ะนะคะ ราคาก็คือย่อมเยาคุ้มค่าเข้าถึงได้ยากนะคะในการทำซอสด้วยเพราะฉะนั้น